สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ผมธนภัทร สามไทยคาม ก็ได้อัญเชิญหลวงปู่ทวด พิมพ์นี้เป็นพิมพ์กรรมการนะครับ เป็นพิมพ์กรรมการ องค์นี้ได้เช่ามานานแล้วครับ เช่ามานานแล้ว ก็ไม่ได้เอามาถ่ายให้ใครดู วันนี้นึกขึ้นได้ก็เลยอยากมาถ่ายวิดีโอ ให้ทุกท่านได้ชม ความสวยสดงดงามของหลวงปู่ทวดพิมพ์กรรมการ เป็นเนื้อดำครับ เนื้อดำ ในเนื้อก็ประกอบด้วยมวลสาร สีแดงส้ม สีขาว สีเหลือง คราบน้ำว่านที่ ผุดออกมาจากในเนื้อพระ เป็นเม็ดเหมือนยางไม้นะครับ รอบองค์เลย เห็นไหมครับ เหมือนยางไม้ เป็นเม็ดเล็กๆๆใสๆออกส้มๆแดงๆขาวๆเยอะไปหมด แสดงว่าหลวงปู่ทวดพิมพ์กรรมการ องค์นี้ประกอบด้วย เนื้อว่านต่างๆที่ผสมอยู่ในเนื้อพระ พอเก่าแล้วยางไม้ ยางหัวว่านต่างๆก็ปิ้นผุดออกมาตามผิวพระ นะครับ พลิกให้ดูด้านข้าง เป็นอย่างนี้ครับ พระ เห็นไหมครับ เม็ดต่างๆผุดมาจากผิวพระเป็นเม็ดๆใสๆขุ่นๆเป็นยางไม้นะครับ พลิกให้ดูด้านหลัง เห็นไหมฮะ เห็นไหมครับ ด้านหลังนะตรงนูนๆน่าจะเป็นประกอบด้วย ดินกากยักษ์ ที่เขาแปะไว้ด้านหลัง นูนๆนะครับ เห็นไหมฮะ ด้านหลังก็มี นูนๆดำๆส่วน คราบน้ำว่านก็จะออกสีเหลืองๆฉาบผิวอยู่นะฮะเห็นไหมครับ ขอบๆก็จะมีเม็ดขาวเห็นอยู่ เห็นไหมครับเม็ดขาว เม็ดขาวก็เยอะอยู่เหมือนกัน รอบๆข้างๆ ขอบพระ เป็นเนื้อดำครับ พระเนื้อดำ เป็นพระที่อยู่ในสภาพสมบูรณ์มาก อยู่กับผมนานแล้วครับ เม็ดบัวเป็นไงครับ ชัดเจนตึง เห็นไหมฮะพระแบบนี้ พระแท้ผิว ต่างๆตึงหมด ไม่มีรอยเหนอะในการถอดพิมพ์ ดู ก้นครับมีรอยเสียบ ด้วยไม้ ตะขาบน้ำว่านก็ผุดออกมาเป็นเม็ดๆๆตุ่มๆเหมือนตุ่มอีสุกอีใส ทั่วองค์พระนะฮะ เห็นไหมครับ ตรงหู ขอบด้านซ้ายพระจะมีเม็ดขาวอยู่เม็ดหนึ่ง เม็ดใหญ่กว่าเขาหน่อย เป็นเม็ดแร่ บางคนเขาบอกว่าเป็นพระสมเด็จ อุบางขุนพรหมเขามาตำใส่ผสมในการสร้างพระหลวงปู่ทวด ในปีนั้นนะครับเม็ดขาวๆเนี่ย เป็นเม็ดของพระสมเด็จ บางขุนพรหม เขาว่าประมาณนะครับ พระองค์นี้ถือว่าสวย ชัดเจน พิมพ์ใหญ่กรรมการครับ หรือใครจะเรียกพิมพ์ใหญ่อะไร ก็ว่ามาครับผมก็ดูไม่ค่อยจะ ชัดเจนเท่าไหร่ เพราะเอามาจากเช่ามาจากเจ้าของเดิมเขาบอกว่าเป็นพิมพ์กรรมการผมก็เช่ามานานแล้ว ประมาณสัก20 ปีได้แล้วพระองค์นี้ ครับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับถ่ายให้ดู ความชัดเจน ความสวยขององค์พระ ของหลวงปู่ทวด ครับ ผมธนภัทรก็ถ่ายพระที่สวยให้ดูทุกครั้ง ใครชอบอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe ไว้นะครับ มีพระที่สวยก็จะไม่พลาดได้ชมกันทุกคน นะครับ วันนี้ กล่าวคำว่าขอให้ทุกคนโชคดี มีชัย คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา อย่าลืมก่อนนอนบูชาหลวงปู่ทวดด้วยนะครับ ตั้งนะโมสามจบดอกไม้ขาว กล่าวคำคาถาว่า นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควา นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควาสาธุสาธุ อยากขอสิ่งใดขอให้ประสบความสำเร็จด้วยเถิดสาธุ ร่ำรวยร่ำรวย สวัสดีครับ